สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำการใส่สวนปัสสาวะนะคะ ความหมายของการใส่สวนปัสสาวะนั่นก็คือการสอดใส่สายสวนค่ะ ผ่านทางท่อปัสสาวะ เข้าไปในกระเพาะปัสสาวะ เพื่อระบายปัสสาวะออกมาสู่ภายนอกค่ะทำให้กระเพาะปัสสาวะว่างนะคะ วันนี้เราจะมาทำการสาธิตใส่สวนปัสสาวะในเพศชายค่ะ วัตถุประสงค์ของการสวนสายปัสสาวะนะคะ 1. ช่วยลดปัญหาการติดเชื้อของระบบทางเดินปัสสาวะค่ะ 2. เพื่อให้การทำงานของกระเพาะปัสสาวะกลับสู่สภาพปกติได้เร็วขึ้นค่ะ 3. เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาแทรกซ้อนและสิ่งไม่พึงประสงค์ที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ และในสถานการณ์นี้นะคะ ผู้ป่วยเป็นต่อมลูกหมากโตค่ะ Benign Prostate Hyperplasia หรือว่า BPH ค่ะ และแพทย์มีแผนการรักษาให้สวนปัสสาวะค่ะ การสวนปัสสาวะมีอยู่ 2 แบบค่ะ แบบที่ 1 การสวนแบบสวนทิ้ง intermittent catheterization ค่ะ แบบที่ 2 ค่ะ การสวนแบบสวนคา retained Foley catheterization ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพรพันธ์สมพร มาจากมหาวิทยาลัยนานาชาติเซนต์เทเรซาค่ะ ผู้ป่วยชื่ออะไรคะ
นายสมชาย
นามสกุล
หล่อจัง
วันเดือนปีเกิดอะไรคะ
วันที่ 1 มกราคม 2537
ผู้ป่วยเคยทำการสวนสายปัสสาวะมาก่อนไหมคะ ค่ะ วันนี้แพทย์มีแผนการรักษาให้สวนคาสายปัสสาวะนะคะ เนื่องจากผู้ป่วยมีภาวะต่อมลูกหมากขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเริ่มจากการเปิดไฟค่ะ แล้วก็กั้นม่านนะคะ หลังจากนั้นก็ปิดพัดลมค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาล้างมือค่ะ แล้วก็ปิดตาผู้ป่วยค่ะ ขออนุญาตนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะมาจัดท่าผู้ป่วยในท่า dorsal position นะคะ เราจะมาตัด ไมโครกอเตรียมไว้นะคะ หลังจากนั้นเราจะมาล้างมือค่ะ ทำการดูวันหมดอายุนะคะ ก่อนเปิดเซตค่ะ เราจะมาแยกของออกจากเซตนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราจะมาเติมของค่ะ โดยการใส่สาย Foley ค่ะ ค่ะ เมื่อเติมของเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเตรียมถุงขยะค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาใส่ถุงมือ sterile ค่ะ เราจะเริ่มจากการใส่ข้างที่ไม่ถนัดก่อนนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเท sterile water นะคะ แล้วก็จะมาใส่ normal saline เราจะมาใส่ถุงมืออีกข้างหนึ่งนะคะ ค่ะ เราจะมาเริ่มจากการ flushing ก่อนนะคะ เราจะรูดเปิดหนังค่ะ ก้อนแรกเช็ดที่ urethra ค่ะ ก้อนที่สองนะคะ เราก็จะเช็ดตรง glans penis ค่ะ ก้อนที่สามเราก็จะเช็ด ลงมาตรงถึงอัณฑะค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะถอดถุงมือแล้วนะคะ แล้วก็จะมาเปลี่ยนใส่ถุงมือใหม่ค่ะ ค่ะหลังจากที่เราใส่ถุงมือคู่ใหม่แล้วนะคะ เราจะมา test บอลลูนนะคะ เอา syringe ดูด ไป10 ซีซีนะคะ เมื่อเรา test บอลลูนแล้วนะคะ ว่าไม่มีการรั่วไหลออกมาก็ดูดกลับมาค่ะ แล้วก็คาไว้ก่อนนะคะ ต่อมาเราก็จะต่อ urine bag นะคะ กับสาย Foley ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมาวางก๊อซนะคะ แล้วก็คลุมผ้าเจาะตาค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมานำสาย Foley นะคะ ใส่ KY gel ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเช็ด ureter นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอาถุง มา